สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำรั้วลวดล้อมรั้วลวดหนามง่าย ๆนะครับ วิธีการล้อมรั้วลวดหนามเนี่ย ทำเองง่ายๆนะครับ แค่เราไปซื้ออุปกรณ์มาง่ายๆนะครับอันดับแรกนะครับ วันนี้เราจะล้อมรั้วลวดหนามเสา2 เมตร ขนาดเสา2 เมตรนะครับ หน้า3คูณ3คูณ2 เมตรนะครับ ฝังลงดิน50 เซนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าหลักเขตที่ดินอยู่ตรงไหนนะครับ พอรู้หลักเขตที่ดินเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างแปลงนี้นะครับ เราจะล้อมทั้งหมด4ด้านที่1งานนะครับ พอเราเจอหลักเขตปุ๊บเราก็เอาเสาขุดเสานะครับ50นี่ครับเห็นไหม ล้อมไปเลยนี่ เสาต้นนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ ทุกหมุดที่มันมีหมุดนะครับ ให้เราไปเอาเสาไปปักไว้ก่อน ปักเสร็จแล้วก็ขึงเอ็น แล้วข้างหลังมันก็ขึงเอ็นเสร็จเนี่ยครับปักเสา ขึงเอ็นเรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาทั้งหมดนะครับ ของขนาดเนี่ย จากนี้ถึงนี่นะครับ เท่าไหร่ อันนี้มัน40 เมตร 40 เมตรแล้วก็หารด้วย3นะครับ ถ้าเราเอาระยะ3 เมตร ถ้าหารด้วย3มันมีเศษแล้วก็มันหาร40หาร3มันจะได้เท่ากับ13 เมตรกว่าๆเราก็ตัดเศษเป็น14 เมตร พอ14 เมตรเราเอา14 เมตรมาหารด้วย40เสร็จปุ๊บเราก็ได้เท่ากับ2 เมตร 80ทั้งหมดเนี่ยช่องละ2 เมตร 80ตรงนี้มันจะเกิดความสวยงาม ถ้าเราเอา3 เมตร 3 เมตร 3 เมตรข้างหลังมันจะไม่เท่ากัน วิธีอย่างนี้เราคือเราเอาทั้งหมดมาหารเฉลี่ยกันนะครับ ด้านหน้านี่เราละเว้นระยะ ประตูไว้3 เมตร แล้วก็เอาที่เหลือมาหารนะครับ หารเสร็จปุ๊บได้เท่าไหร่เราก็ เอามาปักอีก2ต้นเนี่ยครับอันนี้ก็จะสวยงาม สังเกตดูนะครับ วิธีแรกเนี่ยเราเอาเสามาเสร็จเนี่ยเราปักมุมให้หมดก่อนเลย แล้วก็ขึงเอ็น แล้วก็เอาสีมาพ่นง่ายมากเห็นไหม สีมาพ่นเสร็จพ่นเสร็จพ่นเสร็จเห็นไหมแล้วก็เราก็มาไล่เจาะแบบนี้มาดู ง่ายไหมครับทำง่าย วันสองวันก็เสร็จแล้วนี่ครับไม่ต้องไปเสียเงินเยอะแยะนี่เห็นไหมเจาะหลุมแบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน
ให้คลิปยาวเลย
แล้วก็ลายเสาไปเรื่อยๆนะครับลายเสาตรงนี้ก็เจาะหลุมเสร็จแน่นอน ลายเสาไว้ นี่ครับ เอาเลยเนาะ เอาเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปอยู่ฝั่งนู้นนี่เจาะง่ายๆนะครับใช้เครื่องเจาะเครื่องเจาะก็ไม่กี่พันบาทนะครับเจาะง่ายมากอ้าวกด ง่ายมากเลยเห็นไหม ตามมาเลย กดตรงล่างบอก อาจารย์ครับ ตรงนิ้วเลย คราวนี้เราพอเราเอาดินเอา เสาลงหลุมเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะเอาทิ้งสังเกตดูมาดูในหลุม เราจะฝังดินแค่ครึ่งหนึ่ง ของ50เห็นไหมเพื่ออะไร เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าวันนี้ทันไม่ทันแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาช่างเขาก็จะเอาปูนมาผสม หินดินทราย ปูนกับทรายหินมาผสมกัน แล้วก็มาหย่อนอีกครึ่งหนึ่ง เป็นการเท ต้นเสานะครับ เพื่อให้มันแน่นขึ้น ถ้าเราไม่เทให้มันแน่นนะไม่เทมันเวลาที่เราดึงลวดหนามเนี่ย มันจะโยเข้าไปอย่างนี้
มันจะถอนใช่ไหมคะ
เห็นภาพไหมมันจะถอนเสามันจะถอนงั้นเราจะต้อง เทปูนทุกต้นจะให้ดีมากเลยนะครับ เนี่ย แปลงนี้ถ้าจริง ๆ ถ้าช่างมาครึ่งวันนะครับช่างมาเมื่อตอนบ่ายโมงเนี่ยทำงานได้ขนาดนี้นะแป๊บเดียวเองไหมบ่ายโมงเนี่ยดูดิ จริงๆทำจริงๆ2 วันก็เสร็จแต่ว่าเราต้องเทปูน1 วันแล้วอีกวันรุ่งขึ้นถึงจะมาขึงเอ็นได้ถึงลวดได้ มันจะเทไปขึงไปไม่ได้นะ ต้องรอให้ปูนแห้งก่อนอย่างน้อยต้อง1 ถึง 2 วัน เราค่อยขึงลวดหนามนะ ก็ค่าใช้จ่ายแปลงนี้ก็หลักพันบาทเองนะครับ รวมค่าแรงด้วย ค่าแรงช่างถ้าช่างทำ3 คน ถ้าช่างทำ3 คนก็ นิดหน่อย ไม่ถึงหมื่นอ่ะ ดีมากเลย เห็นไหมทำง่ายๆ by G2 นะครับทำรั้วลวดหนามง่ายๆ by G2 โอเค ขอบคุณครับ